สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบกินกะหล่ำปลีมากๆ แล้วก็ต้องเป็นกะหล่ำปลีที่ต้มสุกด้วย อ่ะผมต้องบอกก่อนนะว่า ผมแนะนำตัวก่อน ผมเป็นโรคกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปีแล้ว แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามหลักครับผม ก็ข้อมูลที่ผมนำพูดเนี่ย ผมมีแหล่งอ้างอิงนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปหาอ่านได้เองเลยนะครับ ก็ทำไมต้องเป็นกะหล่ำปลีอ่ะ ทำไมกรดไหลย้อนต้องกินกะหล่ำปลีอ่ะ เพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยมีฤทธิ์ในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารครับ สมานแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็แก้ปวดท้องจากแผลที่เกิดขึ้นจากกรดไหลย้อนด้วยครับ คือเพราะว่าเพราะว่าเรามีกรดเยอะใช่ไหมก็ทำให้กระเพาะเราอะระคายเคืองได้ คือกรดมันก็เป็นกรดอะใช่ไหมมันก็กัดกร่อนกระเพาะเราอะพอกัดกร่อนมันก็เป็นแผลระคายเคือง แต่ว่าไอ้กะหล่ำปลีเนี่ยมันมีฤทธิ์สารเนี่ยสามารถอ่ารักษาแผลประคบให้ประคบ ประคบลำไส้เราตรงนั้นนะได้ ประคบกระเพาะเราครับผม ก็ คือผมชอบกินบาร์บีคิวพลาซ่ามากๆ แล้วก็ตอนผมไปเนี่ย ผมมันจะสั่งกะหล่ำปลีมาเยอะมากๆ เพราะว่ากะหล่ำปลีมันบุฟเฟ่ต์ฮะกะหล่ำปลีมันสั่งได้ไม่จำกัด ก็ก็สั่งมาค่อนข้างแบบเจ็ดแปดจานเนาะเพื่อเพื่อเอามารักษาสมานแผลไอ้แผลกรดไหลย้อนเนี่ย ก็แต่ต้องบอกก่อนว่า ตอนคนที่คนที่ไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยก็ต้องระวังน้ำจิ้มด้วยนะผมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน ผมก็เรียกอาก็ ก็จิ้มไม่จิ้มมากครับผมถ้าเดี๋ยวจิ้มมากเดี๋ยวกรดไหลย้อนระคายเคือง ก็ จริงๆแล้วกะหล่ำปลีเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างอื่นมากๆ นอกจาก กรดไหลย้อนนะฮะ เพราะว่ามันมีไขมันน้อย กินสามารถกินเพื่อลดความอ้วนได้ มันช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งด้วย คือ เพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยอ่ามันมีมันมีไฟเบอร์ครับผม ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยทำให้ระบบ ระบบถ่ายของระบบถ่ายของเราดีขึ้น แก้การท้องอืดจุกท้องได้ คือคือไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาจากมันช่วยให้กระเพาะของเราอ่ะมันค่อนข้างย่อยอาหารได้ดีขึ้น ถ้าหากเรากินพวกของทอดของมันเยอะๆใช่ไหมครับผม คืออาหารพวกนั้นอ่ะ มันจะอยู่ในกระเพาะนาน พออยู่ในกระเพาะนานเนี่ย กระเพาะเราอ่ะมันจะเร่งให้กรดอ่ะกรดของเราอ่ะมีเยอะมากกว่าปกติ เพื่อจะเร่งให้อาหารของเราอ่ะมันย่อยไวๆไง พอเร่งให้กรดมันเยอะใช่ไหมพอกรดเยอะมันก็ไม่ดีอ่ะเพราะเพราะว่าเพราะว่าอาการกรดเยอะนี่แหละ มันให้แบบกรดขึ้นอกแสบทำให้เราแสบอกขึ้นคอกลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ซึ่งอาหารพวกผักไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยทำให้ย่อยอาหารนะได้เร็วได้ดีขึ้น ดังนั้นก็ กะหล่ำปลีแหละ ผมโคตรชอบเลย ผมชอบมากๆ ในการไอไอรักษาในบรรดาผักทั้งหมดที่ช่วยเราฟื้นฟูบรรเทากรดไหลย้อนเนี่ยกะหล่ำปลีครับผม แล้วต้องเป็นกะหล่ำปลีต้มด้วยนะ ถ้ากะหล่ำปลีผัดมันก็อาจจะมีน้ำมันนิดนึงใช่ไหมก็เพื่อความชัวร์เพื่อสุขภาพของเรา ก็ต้มไปเลยครับผมต้มไปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะกินบาร์บีคิวพลาซ่ามันก็ มันก็ไม่ได้ clean ขนาดนั้น clean ขนาดที่ว่าช่วยกรดไหลย้อนขนาดนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่าอ่า แบบกินไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ย <laughs> มันก็ต้องมีเนื้อมีมันมีมีมันใช่ไหมมีมันมีเนื้อมีน้ำจิ้ม มีกระเทียมมีพริกอะไรอย่างงี้มีมะนาวอีกโอ้โหเป็นอะไรที่กรดไหลย้อนคนเป็นกรดไหลย้อนนี่ควรเลี่ยงเลย แต่ว่าอย่างน้อยเราไป บาร์บีคิวพลาซ่าแล้วก็อ่ะแล้วก็ได้สั่งกะหล่ำปีเยอะมากกว่าปกติ ใช่ครับผม ก็ อันนี้คลิปนี้เหมือนไม่ค่อยมีสาระเนอะก็เหมือนกับมาเชียร์มาเชียร์มาปั่นให้ผู้คนให้พวกคุณเนี่ยกินกะหล่ำปีมากกว่าเดิมเพราะว่ามันมีประโยชน์ มีประโยชน์มากๆสำหรับช่วยเหลือกรดไหลย้อนครับผมก็อยากให้ทุกคนกินกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ ผมทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมขอบคุณมากครับ